เอาภาพรวมก่อนวันนี้เตะจบไปเมื่อกี้นี่คุณตู่ก็คงเกาะติดบุรีรัมย์แหละนะครับเพราะว่านับถอยหลังคว้าแชมป์เงื่อนไขคือนัดหน้าชนะ
ครับ อืม
BG จบเลยคุณตู่
ใช่
ใส่คลิปขนาดไหนเป็นยังไง
โอ้โฮ จริง ๆ เขาเต็งมาตั้งแต่ตอนที่หลังจากแพ้จากประจวบอะ ตอนนั้นก็ยังนำห่างนำ
อืม
9 แต้มมั้ง พอแพ้ประจวบมันสะดุดนิดนึง
อืม
มันเป็นเหมือนแบบตกท้องช้างไปนิดนึง หลังจากนั้นก็คือ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือใส่เกียร์หมาเลยอะ
อืม
<chuckles> เดินหน้าฆ่ามัน
สับแหลกไม่รอใครแล้วเออ
ไม่รอแล้ว มึงพลาดกันเรื่องของมึง กูไป กู 3 กู3
อืม
กูชนะ 1-0 กูก็3 อะไรเงี้ย เขาก็
อืม
คือจริงๆแล้ว ถ้าเราสังเกตจากคลิปที่เขาปล่อยออกทางโซเชียลนะครับ มันเป็นประมาณ
จ้ะ
5-6 วีคแล้ว ที่มีเรื่องของ เอ้ย ถ้าเองยิงประตู เดี๋ยวเองจะได้นี่นะ เดี๋ยวมันมียิงประตูเองยิงประตูไม่ได้
<chuckles>
เดี๋ยวฉันจะเอาคืนนะ อะไรเงี้ย โน่นนี่นั่นก็มีคนแซวกัน แก๊ง3สุบ 3S แก๊งโน้นแก๊งนี้อะไรเงี้ย
อืม
ผมว่ามันบรรยากาศในทีมมันเริ่มคลี่คลายตั้งแต่พอเขารู้ว่านำ อันนี้เราสังเกตนะ สังเกตจากการทำคอนเทนต์ก็ได้ ผมมันไม่ได้สนิทกับเขาไม่ได้คุยกับเขาหรอก แต่สังเกตจากการทำคอนเทนต์ก็ได้ว่า เอ๊ะ เมื่อก่อนอะประมาณสักปี2ปีก่อนมันไม่มีนะคอนเทนต์แบบเนี้ย พี่
อื
มันเงียบไปเลย
มๆๆๆ
มันไม่มีเลยอะไม่มีเลยแบบ
ใช่ๆๆ
ไม่เอาเลยอะก็คือเล่นดีก็ดีไปเล่นไม่ดีก็ดี ไม่ดีไปมีอาจจะมีลงด่ากรรมการลงจังหวะโวยวายบ้าง แต่เรื่องคอนเทนต์ relax แบบเนี้ย ไม่มีเลยหายไปเลย
อืมอืม
แล้วเพิ่ งกลับมามีสักประมาณครึ่งฤดูกาลหลังนี้ด้วย
จ้ะ
คือมันบอกได้หลายอย่าง อันดับแรกการจะลงคอนเทนต์แน่นอนแหละมันต้องไฟเขียวจากผู้บริหารก่อน มันต้องไฟเขียวจากป้าต่ายจากลุงเนวินก่อน
อา ครับ
ใครสักคนหนึ่งบอกไฟเขียวปุ๊บลงได้เลย
อืม
ผมว่าเขาคงมีอัดไว้แหละ
อา แนวสดใสอะแนวสดใสอืม
แต่ว่า พอสถานการณ์ของทีมมันดีแบบเนี้ย บรรยากาศในทีมเขาก็มองว่าดีอ่ะเขาก็เลยแบบอ่ะกูปล่อยก็ได้กูลองปล่อยดูพอปล่อยคนนั้นชอบเท่ากับว่า
<chuckles> เออ เข้าทางเข้าทาง
บรรยากาศ เข้าทางแล้วบรรยากาศมันเคลียร์ปุ๊บเดี๋ยวเขาก็เห็นเบื้องหลังพอเบื้องหลังปุ๊บอ้าวคนก็กลายเป็น
อืม
gossip กันว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวศุภชัย ใจเด็ดช่วงนี้ top form ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวได้อีกแล้วเดี๋ยวได้อีก100,000เดี๋ยวได้อีก500,000เดี๋ยวได้อีก300,000อะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่า
เออ เออๆ
มันเป็นโดมิโน
อืม
ของเอฟเฟกจากคอนเทนต์ที่เราเห็นมันมาจากในสนาม อันนี้ผมมีเรื่องนึงที่ผม
อืม
คุยกับคนสนิทของอาร์มมาศุภชัย ใจเด็ดเนี่ย
อืมๆว่าไง
เขาบอกว่าเหตุผลที่ฟอร์มดีในปีนี้เนี่ย มันมีหลายปัจจัยมากแต่ถ้าสังเกตตั้งแต่ในตอนเลกแรกจนมาถึงตอนเลก2ที่เป็น ที่เปลี่ยนโค้ชเป็นอิชิอิกับกาม่าเนี่ย ตอนเลกแรกก็ยิงเยอะแล้วนะเพราะว่าฤดูกาลนี้อาร์มได้คุยกับทางโค้ชได้คุยกับทางผู้บริหารว่าเขาอยากที่จะเล่นกองหน้าตัวเป้าไม่อยากเล่นเป็น
อืม จ้ะ
playmaker ไม่อยากเป็น false nine ไม่อยากออกไปริมเส้นอีกแล้ว
อืม
ดึงดันถึงถังหรือว่าขึงขังกันยังไงอ่ะศุภชัยจะจับคู่กับกองหน้าต่างชาติ1ตัว
อืม
จะไม่มีเขาไปเป็นหน้าต่ำแล้วให้กองหน้าตัวเป้าเป็นต่างชาติ ตั้งแต่เลกแรกแล้วเลกแรกเขาจับคู่กับซามูเอลโรซาเราก็จะเห็นว่าเขาเล่นคู่กันเป็นคู่กองหน้าเลยแล้วอาร์มเนี่ยเป็นหน้าเป้าด้วยซ้ำ
อือฮึ แป๊บหนึ่งอาอาร์มอาร์มหน้าเป้าอืม
อาร์มไปเล่นเป็นหน้าคู่อาร์มไปเล่นเป็นหน้าคู่เราจะเห็นว่าถ้าเลกแรกถ้าคุณไปดูนะโรซาซามูเอลโรซาเนี่ยจะลงมาเล่นเป็นคนล้วงบอลให้อาร์มมากกว่าอาร์มจะไปยืนคาอยู่ตำแหน่งตัวเป้าเพราะว่า
อืม อืม ครับ อืมๆ
ฤดูกาลนี้เขาได้คุยกับทั้งโค้ชทั้งทีมงานแล้วก็ทางผู้บริหารแล้วโค้ชเองก็บอกว่าโอเคฤดูกาลนี้อยู่อยากเล่นตัวเป้าใช่ไหมเดี๋ยวไอจะจับให้เล่นตัวเป้าตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลแรกแล้วเขาก็ยิงมา 10เกือบ10ลูกมั้งเลกแรกได้10ลูกได้มั้ง
อืม
แล้วก็มายิงเพิ่มอีกเนี่ย เลข2เนี่ยเขาก็พอด้วยความที่พอเขาเปลี่ยนเขาเรียกว่ากลุ่มของผู้เล่นต่างชาติไปด้วยอ่ะ
อืม
ก็ยังคงเป็นยึดคอนเซปต์เดิมก็คือเป็นหน้าคู่เหมือนเดิมซึ่งแผนแบบเนี้ย
อืม
เราไม่ค่อยเห็นในไทยใช้แล้วอ่ะเราไม่ค่อยเห็นการเป็นยืนเป็นหน้าจับหน้าจับกองหน้าคู่กัน
อืม ก็อิชิอินี่แหละแกเอามาใช้เนี่ยนะพูดถึงว่านะอืม
ใช่ใช่แล้ว
อืม
มันกลายว่าอีโบลิงกี้อ่ะก็
อืม
ถามว่าแย่ไหมผมว่าก็ไม่แย่มากคือแฟนบอลบุรีรัมย์อาจจะหรือแฟนบอลคนทีมอื่นๆอาจจะไม่ค่อยชอบแต่ผมรู้สึกว่าเขามีประโยชน์ไม่ได้แค่มีประโยชน์
อืม ไปด้วยกันได้อืม
ไม่ได้มีประโยชน์แค่ยิงประตูแต่เขามีประโยชน์ตรงที่พอเขาได้บอลหรือว่าเขาพอเขายิงมีโอกาสยิงประตูได้อย่างเงี้ยแล้วมันดูอันตรายอ่ะทำให้ศุภชัยมีเวลามีพื้นที่แล้วตัวประกบก็จะหลงกับทั้งมันจะสรุปจะโยนให้บูลิงกี้หรือจะให้ศุภชัยดีวะแล้วศุภชัยก็ดันคมด้วยได้บอลมายิงคมถ้าใครดูลูกยิงท่าเรือโอ้โหอย่างคม
อือฮึ อืม อืมนะใช้ได้
วันนี้ก็มงอีกวันนี้ก็มงอีกคือตอนนี้มันครบเครื่องแล้วอะครบเครื่องในที่นี้หมายความว่า
อืม มวยมั่นใจแล้วมวยมั่นใจอะศุภชัย
ใช่มันเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาฟอร์มดีเพราะว่าฤดูกาลนี้เขาไม่โดนไม่เจ็บด้วยนะไม่เจ็บด้วย2ก็1คือไม่เจ็บ2ก็คือได้ถูกจับไปเล่นหน้าเป้าอย่างที่เขาต้องการเขาคุยกับทางทีมงานโค้ชของเขาแล้ว
ครับ จริงๆจังๆอืม
ว่าเขาอยากจะเล่นตรงเนี้ยอยากพิสูจน์ตัวเองตรงเนี้ยว่า จริงๆแล้วอ่ะเขาคือตรงนี้ถูกหรือเปล่าแล้วเขาก็ทำให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ย
อืม ครับเปรี้ยง
ปีนี้จะเป็นจะตายจะแบบจะยังไงบุรีรัมย์จะเอากองหน้ามาอีกคนน่ะศุภชัย
เปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้าง
ใจเด็ดจะเป็นหน้าเป้า
ศุภชัยต้องศูนย์หน้า <chuckles>
ถูกต้องเป็นหน้าเป้าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองก็ต้องเป็นหน้าเป้าอยู่ดี
ครับ ครับครับนะครับก็